สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็แนวทางดาว วี ไอ พี นะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาวันอาทิตย์นะ เมื่อวานวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พี่น้องให้เด่น แปด กับ หก ไปนะ เมื่อวานหลุดนะคะ เมื่อวานผลออก สี่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด เบิ้ลนะคะ เบิ้ล เจ็ดเจ็ด ล่าง แล้วก็ หนึ่งสี่ บน เกือบจะเบิ้ลสี่สี่ด้วยเนาะ ถ้าหนึ่งสี่สี่นี่เบิ้ลสี่ เบิ้ลบนเบิ้ลล่างเลยนะคะ เมื่อวานพลาดไปพี่น้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับเมื่อวาน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า วันนี้ พี่น้องให้เด่นอะไรนะคะ สำหรับดาว วี ไอ พี นะคะ พี่น้องให้เด่น รูดที่ หนึ่ง แล้วก็สี่ค่ะ หนึ่ง แล้วก็สี่นะคะ จับคู่ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสอง นะคะ สี่ศูนย์ สี่สอง แล้วก็ สี่แปด นะคะ สำหรับจับคู่ สาม ตัวนะคะ สาม ตัวก็จะมี สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง หกสี่แปด หกสี่แปด นะคะ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่สอง นะ สำหรับ สาม ตัวนะคะ นี่ อ่า วันนี้พี่น้องให้เด่นที่ หนึ่ง แล้วก็ สี่ นะ จับคู่ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สี่ศูนย์ สี่สอง แล้วก็ สี่แปด สี่หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่ง หกสี่แปด ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่สอง นะคะ สำหรับ สาม ตัวนะ ใครที่ชอบลุ้น สาม ตัวก็ลองติดไปดูบ้างนะคะ ตรงๆเลยไม่ต้องโต๊ดนะ ก็ไม่กี่ตัวละ หนึ่ง บาทก็เกินคุ้มนะคะ สำหรับตรงเนาะ วันนี้ หนึ่งหนึ่ง วันนี้ฮานอย หนึ่งหนึ่ง มาทั้งปกติแล้วก็ วี ไอ พี ไม่แน่นะคะ อาจจะโดด อาจจะโดดมาดาวด้วยนะคะ วันนี้สำหรับ หนึ่งหนึ่ง นะ พี่น้องก็ จับให้ สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ เราก็มาลุ้นกันเนาะสำหรับดาว วี ไอ พี คืนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่ติดตามรับชมทุกๆท่านนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พี่น้องก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จน สุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ